สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูเคสนี้กันดีกว่านะคะเปิดให้ดูกันจัดๆจังๆนะคะแกะกันให้ดูนะคะแบบนี้ทุกๆเคส่เลยค่ะเพื่อที่ทุกคนนะที่เข้ามาทำศัลยกรรมหน้าอกกับทางคิวคลินิกของเราเนี่ยจะได้มั่นใจและจะได้รู้กันนะว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกด้วยแผลเพียงเล็กแค่3เซนเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะส่วนตัวเคสนี้เองต้องบอกเลยว่าทำไปแค่1วัน1วันสำหรับการเสริมหน้าอกนะคะต้องกลับเข้ามาทำแผลนะพอลูกค้าเนี่ยกลับเข้ามาทำแผลเราก็จะมาอัปเดตให้คุณนะคะหลายๆคนเนี่ยที่อยากจะดูอยากจะเห็นกันนะคะได้ดูได้รู้กันไปเลยนะจ๊ะว่าทำที่นี่จะปังยังไงบ้างนะคะ
จ้ะ ยังไง คะ จ้ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วเราแกะแผลกันให้เห็นแบบนี้เลยกลางไลฟ์สดเพราะว่าในไลฟ์สดมันไม่สามารถแต่งรูปดึงภาพได้เลยนะมันจะได้เห็นกันไปเลยนะว่าแผลเนี่ยเล็กจริงไหมแผลเป็นแค่รอยขีดขีดเดียวจริงไหมแต่บอกเลยว่าแผลเทคนิคซีลคอลลาเจนที่คิวคลินิกของเราเนี่ยดีที่สุดแล้วแผลของเราจะเป็นแค่รอยขีดขีดเดียวถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมเห็นดูไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะถ้าใครเห็นแล้วกดไลค์รัวๆนะจ๊ะกดไลค์รัวๆเลยว่าแผลของเราเนี่ยเป็นแค่รอยขีดขีดเดียวเท่านั้นนอกจากแผลสวยแผลเรียบ1วันแผลเรียบแบบนี้ตำแหน่งแผลก็สำคัญนะคะตำแหน่งแผลของเราเนี่ยก็ซ่อนอยู่ตรงฐานพับนมพอดีเลยเวลานมเข้าที่แล้วนะคะนมก็จะคล้อยลงมาปิดทับพอดีนะก็จะมองไม่เห็นแผลเลย
นี่คือการเสริมหน้าอกกับคิวคลินิกของเรานะคะเรามอบให้ทั้งความสวยของแผลแล้วเราก็มอบให้ทั้งความงามของหน้าอกเลยค่ะคุณผู้ชมคะนี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากสำหรับคุณหมอณัฐพลของเรานะคะเมื่อกี้ดูกันไปข้างหนึ่งแล้วเรามาดูอีกข้างหนึ่งกันดีกว่านะคะว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะแกะรุ้นไปพร้อมๆกันดูไปตามๆกันเลยค่ะว่าแผลมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมค่อยๆดูนะกลั้นหายใจไว้นะคะแล้วดูแผลไปพร้อมกันนะคะว่าแผลเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะรูปร่างลักษณะหน้าตาของแผลเนี่ยมันจะเป็น
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ
เส้นขีดเส้นตรงจริงหรือเปล่า
อ่า
ดูเลยดูเลยดูคุณผู้ชม
ค่ะมันจะส
ดูแผลเลย
วยเหมือนกันทั้งสองข้างไหมนะคะเพราะว่าแผลแต่ละข้างเนี่ยโอ้โหเราบางทีเนี่ยให้เปิดแค่ข้างเดียวหรือเปล่าไม่นะจ๊ะของเราเปิดทั้งสองข้างเลยเปิดให้ดูกันทั้งสองข้างเลยเพราะว่าแผลของเราเนี่ยต้องสวยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้ว แผลมันต้องดีเหมือนกัน
ต้องดีเหมือนกัน
เสริมไปแล้วนะคะไม่ใช่ว่าแผลสวยข้างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้นะแผลเวลาที่มั้นสวยมันต้องสวยเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ
ไม่ได ค่ะ
สองข้างพอเราแกะออกมาแล้วนี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีเลือดซึมไม่มีเลือดเซ็ตไม่มีเลือดกระสาดกระเด็นอะไรใดทั้งสิ้นเลยและรอยแผลของเรานะคะไม่ได้เย็บด้วยไหมที่มันเป็นไหมตัดไม่ต้องทำการตัดไหมไม่ต้องกลับมาตัดไหมเลยนะคะเราใช้เป็นเทคนิคซีลคอลลาเจนมันจึงทำให้แผลของเรานะคะมันเป็นเส้นเล็กๆเนียนๆแล้วมันกลืนไปกับตัวรอยพับของตรงหน้าอกของเราพอดีเป๊ะเลยนะน้องข้าวนะที่เห็นเป็นคราบเหลืองๆนั่นคือไม่ใช่คราบเลือดนะเป็นเบตาดีนจ้า
จ้ะ อ่า จ้ะ สุดยอด อ่ะ เบตาดีนเพราะว่าเราต้องมีการฆ่าเชื้อ sterile ก่อนการเปิดแผลกับคนไข้บอกเลยว่าเคสนี้เพิ่งทำไปเมื่อวานเองนะคะ1วันกลับมาเช็คแผลนะคะ1วันเท่านั้นนะแผลไม่มีเลือดซึมแผลไม่มีเลือดซัดต่างๆใดๆแผลปิดสนิทดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญถ้าสังเกตดูดีๆนอกจากแผลแล้วเราไม่มีสายเดนด้วยนะ
สายเดนไม่มีหรอ
ไม่มีนะเห็นไหมเห็นไหม
โอ
เห็นไหม้
ดีงามมากเลย
อันนี้อยู่ตรงฐานหน้าอกกันนะคะ
ใช่จ้ะแผลอยู่ตรงฐานหน้าอกเลย
ถ้ามีสายเดนเราก็ต้องเห็นสายเดนแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่ามันจะอยู่ตำแหน่งที่มันใกล้เคียงกันนะคะถ้าหากว่าเราใส่สายเดนเลือดนะ
ใช่
ดูใน2แผลให้สะใจกันไปเลยเดี๋ยวเราจะไปให้ดูในส่วน้เรื่องน้องนมกันบ้างนะคะอ่ะ
อู ใช่แล้ว
ในใครบอกว่าแผลสวยกด1ให้หน่อยจ้าใครบอกว่าแผลสวยกดเลข1ให้หน่อยเร็วคุณผู้ชมค่ะ
จ้า เอาหนึ่งรัวๆหน่อยจ้าหนึ่งรัวๆเลยนะยิ่งซูมใกล้ก็โอ้โหไม่โป๊ะ
ไม่โปะเลย
ไม่โป๊ะเลย
แล้วแผลไม่มีความปีแผลไม่มีแผลแตกแผลไม่มีแผลแยกเลยนะแผลปิดแห้งเนียนสนิทอันนี้แค่วันเดียว
ค่ะ จ้า วันเดียวเท่านั้น
มันแปลกใจว่าทำไมวันเดียวถึงทำหน้าอกแล้วก็ทำแผลได้สวยขนาดนี้นะ
อืม
มันน่าตกใจมันน่าตื่นตระหนกเลยก็ว่าได้นะคะทำไมเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกเนี่ย1วันมันสวยได้ขนาดนี้ขนาดหน้าอกเดิมนะมีแค่ตรงเต้าด้านล่างนิดเดียวอกบอกเลยไม่มีร่อง
จ้ะ ไม่มีร่อง
อกไม่มีร่องแล้วเต้านมนี่คือบอกว่าเล็กกว่าลำตัวอีกนะเต้านมเดิมคือเล็กกว่าลำตัวแล้วเอวเดิมนะหุ่นดีนะ
ไม่มีเนิน ใช่แล้ว เอวเล
แต่มัน็ไม่มีในส่วนของหน้าอกมันจึงทำให้ขาดความมั่นใจใส่เสื้อผ้าไม่สวยนมสองข้างนะคะมันก็โอ้โหดูมีกระล็อกเดียวคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่า1กำปั้นยังใหญ่กว่าน้องนมของคุณผู้หญิงเคสนี้อีกด้วยซ้ำไป
ก จ้ะ อ่ะ อ่ะ ใช่แล้วใส่เสื้อใน32ก็ยังว่าหลวมเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาหันข้างแบบนี้ไม่มีเนินนมเลยค่ะใส่เสื้อผ้าไหนมันก็ไม่มั่นใจใส่เสื้อผ้าตัวไหนมันก็ไม่มีอะไรให้โชว์นะคะเพราะฉะนั้นการเสริมหน้าอกเนี่ยแหละค่ะเป็นการแก้ปัญหาตรงนี้ได้ตรงจุดมากที่สุดนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อพี่หนูกดหนึ่งมาพี่หนูพลอยกดหนึ่งมาโอ้พี่วรยากดหนึ่งนะคะพี่วรรณชพรก็บอกว่าสวยขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าสวยฝากกดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยเนาะ
ดู ขอบพระคุณนะคะ อ่า ค่ะ
ตัวเล็กตัวน้อยสามารถเสริมให้อึมให้ใหญ่ได้นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดลำตัวค่ะเนื้อนมเดิมอาจจะแทบจะไม่มีส่วนด้วยซ้ำไปกับการเสริมหน้าอกเนาะเขาวัดจากในส่งรอบอกจากดูสิคะหน้าอกเนื้อนมน้อยน้องข้าวดูดิ
จ้ะ ใช่ โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเสริมได้ใหญ่ขนาดนี้เอาดีๆ
แล้วอิ่มเต็มตั้งเต้ามาก
หลายๆคนอาจจะบอกว่าหนูตัวเล็กเสริมสัก100 ซีซีได้ไหมคะอย่างเงี้ย
เออ
พอเขากลัวว่าเสริมเกินไปแล้วมันจะดูเป็นริ้วขึ้นเป็นขอบนมจะกลายเป็นบล็อกเป็นก้อนแต่นี่บอกเลยว่าคนตัวเล็กสามารถใส่ได้ถึง400ก็ได้ค่ะ
อ่ะ ใช่แล้ว
จะใส่700ก็ได้ถ้าลำตัวคุณกว้างนะคะใส่แล้วไม่เป็นริ้วไม่ขึ้นเป็นขอบค่ะน้องข้าวเพราะว่าอะไรเอ่ย
ใช่ ค่ะ เพราะว่าของเรานะคะเป็นการวางถุงนมใต้กล้ามเนื้อด้วยเทคนิค Duopen Extra Soft นะคะการวางถุงนมในชั้นนี้นะคะบอกเลยว่าจะทำให้เรานะคะเวลาจับคำไปเนี่ยไม่โดนขอบซิลิโคนหน้าอกจะดูเป็นธรรมชาติและภายในอนาคตเนี่ยค่ะนมก็จะไม่หย่อนไม่ยานไม่ขึ้นเป็นริ้วอีกนะเวลาจับไปแล้วเหมือนนมเราจริงๆเลยด้วยนะคะเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยมันอยู่ใต้กล้ามเนื้อเราไงเวลาเราจับเราคำไปมันก็จะโดนหนังโดนเนื้อเราก่อนมันจับไปไม่โดนซิลิโคนมันก็เหมือนนมเราจริงๆเลย
จ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่าทำที่นี่นะคะเสริมไปแล้วนะคะนมสวยเป็นธรรมชาติไม่พอสายเดินเลือดเราไม่มีนมก็ไม่ต้องนวดด้วยนะคะแล้วราคานี้ต้องบอกเลยไม่ได้แพงเลยซิลิเมตแค่
ค่ะ ค่ะ อ่ะ จ้ะ
45,900 นี่คือราคาจ่ายจบไม่ต้องมาบวกเพิ่มยิบย่อยนะคะ
จ้ะ
ถ้าคุณโอนมา 49,900 วันที่คุณมาทำนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เอาอะไรแล้วก็คือจ่ายราคานี้จบเลย
ใช
ถุงนมบวกกระดมยาคือราคานี้เลยนะคะถ้าเซฟวิน
่
49,900 นะคะเมนเตอร์ 64,900 โมติว่า 79,900 นะคะสวัสดีพี่สุดากด1แล้วบอกว่าสวยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
มีเพื่อนคนรอบข้างรอบตัวที่เขาอยากจะทำเนาะแนะนำเขามาดูไลฟ์สดเลยแล้วก็บอกให้เขานะคะเข้ามาปรึกษาที่คิวคลินิกกันก็ได้นะเพราะว่าที่นี่ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วทุกคนนะคะใครที่อยากจะเข้ามาทำศัลยกรรมที่คิวคลินิกอันนี้ไม่ต้องกลัวอันตรายเลยเรามีมาตรการป้องกันอย่างดีนะคะบอกเลยว่ามาตรการเรานะคะป้องกันดีดียิ่งกว่ารัฐบาลอีกได้ไหม
อ่ะ อ่ะ จ้ะ อ่ะพูดไม่ได้
รอไม่ได้หรอ
ไม่ได้พูดไม่ได้เลยเดี๋ยวจะมีรถถังมาจับเราแล้ว
จับเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากสวยมาเลยนะปลอดภัยแน่นอน
จับเลยแต่บอกเลยว่า ค่ะ มาเลยที่คิวคลินิกนะคะ
ปลอดภัยแน่นอนค่ะคุณผู้ชมขานะคะเพราะว่าขั้นตอนนะคะในการผ่าตัดเราก็
ค่ะ
sterile เป็นอย่างดีแล้วก่อนที่เราจะทำการผ่าตัดเราก็ต้องคัดกรองคุณลูกค้านะคะให้เป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะพี่นรวดีอยากทำพี่วรรณชพรอยากทำพี่สุดาอยากมาพี่หนูพลอยอยากมามาได้เลยคิวคลินิกอยู่ที่ลาดพร้าว67ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ นะจ๊ะ